นายสุภชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรร่วมกิจกรรมทำความสะอาดในบริเวณห้องประชุมด้วยเครื่องพ่นละอองฝอย ยู สองหกศูนย์ นะคะจากประเทศเยอรมันรวมทั้งน้ำยาฆ่าเชื้อที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษซึ่งเป็นตัวยาที่กำจัดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ผลตายในทันทีซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือมาตรฐานระดับขั้นสูงสุดที่นิยมใช้กับสายการบินนานาชาติเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองย้ำว่าการใช้เครื่องพ่นดังกล่าวนี้ถือเป็นมาตรฐานระดับสากลและได้รับความร่วมมือจากบริษัทซึ่งเป็นที่ปรึกษาของตนเองในการอำนวยความสะดวกโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสและเชื้อโรคต่างๆซึ่งอาคารรัฐสภาเป็นสถานที่ที่มีบุคคลเดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมากจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจทั้งนี้น้ำยาดังกล่าวหลังจากที่ดำเนินการพ่นไปแล้วน้ำยาก็จะทำปฏิกิริยากับเชื้อโรคในอากาศไม่ว่าจะเป็นไข้ไข้หวัดโรคมือหรือโคโรนาจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ซึ่งเป็นระดับสูงสุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในระดับสากลที่ใช้พ่นสายการบินและบริเวณสนามบินรวมถึงในด้านต่างๆซึ่งให้ความมั่นใจว่าฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ